ที่เราชมพวกเราตอนนี้กับ เราอยู่ในรายการ BUS นะครับ
ได้ไหมครับ
BUS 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 Talk BUS Talk นี่คือรายการ BUS Talk นะครับวันนี้รายการที่ BUS จะมาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ BUS นะครับ
เอเอเอมาอยู่ช่องจังจังครับจริงเข้ามาภูเข้ามาภู
ได้ไหม น้องไหม
เก็บหมดก็วอย เก็บหมดไหม
โอเค
ก็เลยใช่สวัสดีครับพวกเรา BUS
รู้สึกไงกับตัว งานชิ้นใหม่วันนี้ครับผม
เออเอาจริงรู้สึกเขาเรียกอะไรอิ่มเอมใจ
อ่า
เพราะว่าใช้คำว่าเออเอออิ่มเอมใจแหละก็คือเพราะว่าโปเต้เวกาคอนนี่เนี่ยคือ
เรากินกินแต่เด็ก
เรากินแต่เด็ก อันนี้กินแต่เด็กจริงๆแต่แบบอนุบาลมาผมเลย
กิน
แล้วก็เห็นว่าเป็นแบบเป็นเขาเรียกอะไรเป็นซอง packaging แบบนี้ตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่คิดว่าวันใดวันหนึ่งที่เรามาเป็นพรีเซนเตอร์ขนมที่เรากินแต่เด็กเราจะมีหน้าเรามามาแบบวางไว้ที่ที่เราเห็นทุกวันอ่ะเพราะมันมันก็แอบไม่ชินเหมือนกันเพราะว่าปกติเราก็เห็นเขาเรียกอะไรแพ็กเกจนี้มาตลอดอะไรเงี้ยพอวันนึงมีหน้าเราก็เออรู้สึก
ใช่ ใช่ รู้สึกภูมิใจนะ
เออ
เออ
คนไทยคนแรก
การการทำงานถ่ายรูปแต่ละรูปที่แบบว่ามาขึ้นหน้าซองอะไรอย่างเงี้ยสนุกไหมยากไหม create ท่ายากหรือเปล่า
เอาจริงสนุกมากครับ เพราะว่าสมมติพอมันเป็นมันเป็นขนมอ่ะแล้วแล้วมันก็มีแบบหลาย ๆ อย่างที่เราสามารถ create ได้เอามาใส่นิ้วหรือเอามาแบบเป็นออมกรืออะไรเงี้ยก็แบบสนุกมากสำหรับฮานะ
ไม่ไม่มีใครยอมใคร
ไม่มีใครยอมใคร
หมายถึงว่าตอนแบบอะไรไปถ่ายอะไรไปถ่ายคนแบบเกือบท้ายๆแล้ว แล้วเหมือนเราก็จะเห็นว่าแบบเพื่อนๆก่อนหน้าเราถ่ายอะไรไปบ้างแล้วก็เห็นแล้วแบบเฮ้ยมันมันยอมมันไม่ได้อะไรเงี้ย
เราถ่ายไปกินไปได้เออใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
ถ่ายไปเสร็จ
ผมถ่ายไปกินไป
แล้วก็ต้องมาเติมใหม่
ใส่นิ้วถือบ้างเนี่ยเดี๋ยวกินกินกินบ้างกินไปแบบว่าถ่ายไปกินไปครับ
ทีวี ที วี ซี ก็สนุกนะเพราะเป็นแบบว่ามีจังไปกับตันใช่ไหมฮะเราก็เป็นลูกเรือแล้วก็บอกว่ามีเด็กหลังห้องกิน
รถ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 
เอาเป็นรถ
รถรถรถผมเป็นกัปตันนี่
เป็นรถอ่ะ
นี่ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Useful Food นะฮะ
ข้างหลังก็มีเด็กกินขนมอยู่เราก็ให้ใครกินแล้วก็แย่งกินอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
นอกจากถ่ายรูปแล้วมีกิจกรรมได้มีอะไรที่เราได้ทำอีกในโปรเจกต์นี้
เออก็มีมีมีตัวมีตัว ที วี ซี ไป แล้วก็มีท่าเต้นด้วย
ใช่ใช่
แล้วก็มีเพลงด้วย
เพลง
ใช่หลายอย่างอยู่ครับ
สนุกเลย
เพลงติดหูมาก
เพลงเพลงติดหูมาก
แชร์หน่อยความรู้สึกตอนทำงาน เอาท่าเต้นหรืออะไรต่างๆนะเป็นยังไงครับ
เราเริ่มจากเพลงไหมเพราะว่าท่าเต้นมาหลังเพลง
ได้
อ่ะเพลงก่อน
เป็นเพลงที่ติดหูมากครับ
ใช่เป็นเพลงที่ติดหูจริงครับ
เพลงก็คือพี่โฟ
ใช่
พี่โฟแล้วก็เออภรรยาพี่โฟเป็นคนทำเพลงนี้ขึ้นมาใช่
เขาให้ไอเดียยังไงคะบอกเพลงเนี้ยว่ามีไอเดียมาจาก
โปเต้บาบิก้าคอนเน่ครับ
เราอยากจะให้ทุกคนติดหูกับคำว่าโปเต้ปาปริก้าคอนนี่
ใช่ใช่ใช่
ติดจริงครับติดจริงครับ
วันนี้พูดแบรนด์เดียวไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
ต้องพูดว่า
โปเต้ปาปริก้าคอนนี่
มันเลยย่อมันเลยย่อมาเป็นโปป้าคอน
โปปาคอนเน่
โปปาคอนเน่โปปาคอนเน่เย้เย้
ซึ่งกิจกรรมวันนี้ก็กรอบอร่อยแข่งกันสนุกเลย
ครับ
วันนี้ทีมไหนชนะนะ
ทีมกรอบ
กรอบ
จะขิงอะไรเพื่อนไหมครับจะขิงอะไรทีมอร่อยไหมครับ
ไม่ขิงครับเมื่อกี้ผลงานบอกไปแล้ว ว่าชนะ
เฮ้ยแน่
แล้วเล่นกันสนุกไม่มีอะไรแต่เรื่องการแข่งขันมันไม่ยอม
ครับ
ก็เรียกว่าเป็นเกมที่แบบว่าเพลิดเพลิน
ครับ
ใช่
วันนี้มีอะไรบอก เอฟ ซี ไหมครับมาร่วมสนุกกันตั้งแต่
เขาแบบมากันตั้งแต่เช้าอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
แบบตีห้าก็มารอแล้วครับแล้วก็นอกจากนั้นมันเป็นกิจกรรมที่เหมือนเราร่วมได้ทั้งทั่วประเทศเป็นจังหวัดเลยแล้วก็แต่นี่คือมีคนร่วมกิจกรรมประมาณห้าพันคนผมก็อยากขอบคุณทุกคนที่มา
ร่วมสนุก
ให้ความสำคัญแล้วก็เหมือนแบบมาสนุกกับพวกเรา
ใช่ครับ
ใน POPACORN ครับ
ฝากวันนี้หน่อยละกันเนาะซื้อกันได้ทุกที่เลยนะ
ไปครับคน
พี่ฮาร์ดแบบตรงกลาง
คนใหม่คนใหม่มั่งอะ
ผมก็ฝากโปเต้ปาปริก้าคอนเน่ด้วยนะครับ สามารถหาซื้อได้ทุกที่ง่ายๆเลยเอาจริงๆ ทุกคนผมรู้อยู่แล้วว่าทุกคนสามารถแบบหาซื้อได้ที่ไหนอะไรเงี้ย ก็ฝากฝากไปซื้อแล้วก็สนับสนุน
อุดหนุน
กันเยอะๆนะครับผม
Useful Food นะผมอาหารยอดคุณ
ใช่ครับผม
นะครับ
โปเต้ปาปริก้าคอนเน่ครับผมหน้าตาพวกเราเองนะ
มีประกาศข่าวดีไปว่าจะมีคอนเสิร์ตใหญ่
อ๋อ
คอนเสิร์ตครบรอบ สอง ปี
ใช่คอนเสิร์ตครบรอบสองปี
วันเกิดครับวันเกิด
Sophomore
Sophomore
สองขวบแล้วเป็นยังไงบ้างคะสองขวบแล้วเป็นยังไงบ้าง
โตแล้วเป็นไงบ้างเหรอ
อืม
เป็นไง
แก่ขึ้นปีหนึ่งครับโตขึ้น
แก่ขึ้นอีกปีหนึ่งเนาะ
แก่ขึ้น
โตขึ้นมาปีหนึ่งแต่ก็ยังก็ยังรู้สึกว่าก็ยังเด็ก
ยังเด็กอยู่
แต่เป็นปีที่พวกผมรู้สึกว่ามันต้องค้นหาตัวเองประมาณหนึ่งค้นหาว่า BUS ว่า BUS จะไปไหนต่อ
ใช่ใช่ใช่
อยากรู้ว่าสองขวบแล้วเป็นไงนี่ต้องไปดูกับให้กับเห็นกับตาที่คอนเสิร์ตนะ
จริงครับ
ถ้านิยามสองขวบบัสของแต่ละคนเป็นยังไงบ้างบัสสองขวบนิยามไว้ว่ายังไง
บัส
สำหรับสำหรับผมเหมือนเหมือนพี่ปีสอง
พี่ปีสอง
ปีสองเลยเหรอ
เหมือนแบบสมมติว่าเข้ามหาลัยแล้วเราแบบปีที่แล้วปีหนึ่งอะแบบ freshie fresh
ข้ามข้ามสองขวบไปปีสอง
ปีสองแบบเปรียบเสมือนเนี่ยเปรียบเสมือน
เปรียบเสมือน
สองขวบในวงการบันเทิงอะไรเงี้ยครับ
คนอื่นนะคะ
เนี่ยเล็กเล็กพูดอยู่เล็กพูดอยู่
มันพูดคนเดียว
ว่าอะไรนะลูก
ขนาดอีกแล้ว
ชอบพูดคนเดียวคุณชอบพูดคนเดียวเนี่ย
น้องเน็กน้องเน็ก
เล่นไมค์ไม่ได้เลยคนนี้
เขาพูดปีสองผมก็บอกว่าอ่ะถ้าเกิดปีห้าปีหกนี่ต้องตอบว่าอะไรเนี่ย
แต่เป็นการพูดอยู่คนเดียวอะแล้วปีห้า
ไม่ปีห้าปีหกก็นี่ไงเรียนเฉพาะทางไง
ต่อโท ต่อโทต่อโท
เราเรียนหมอไป
ปีหก
สี่ปีผมเรียนไม่จบ ฮะ
อะไรอะ
ไม่ผมว่าเออเขาเรียกว่าอะไรสองขวบใช่ไหมครับ ก็คือเราเติบโตขึ้น เราเราถ้าเป็นใน part แบบว่าการทำงานเนี้ยเราก็เหมือนได้เรียนรู้อะไรต่างๆมากขึ้นหรือบางอย่างที่เราใช่เหมือนเราเหมือนเราต้องแบบค้นหาตัวเองมากขึ้นในแต่ละปีที่
อืม
พอเราไม่ใช่เฟรชชี่หรือเราไม่ใช่แบบว่า rookie ปีหนึ่งแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ใช่มันก็มีอะไรหลายอย่างที่เราต้องปรับตัว
ใช่ใช่
ชื่อชื่อก็บ่งบอกอยู่ประมาณหนึ่ง The Sophomore
ครับ
แต่ว่า
แปล
แต่ว่าพี่ปีสอง
เออ
ดังนั้นทุกคนอยากรู้
ไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่
ครับ
ทุกคนอยากรู้ว่าพี่ปีสองเป็นไง
ได้ได้ได้คุยกับทีมงานยังว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
โอ้ตอนนี้
โอ้โห
process ก็
ว่าจะเจออะไรบ้าง
plan plan ไปเยอะเยอะเยอะอยู่แล้วครับ
คุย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 ก็คุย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 อย่างนี้เลยครับ
เอาคุยเหรอ
เป็นเป็นงานที่เราคุย
แต่ตอนนี้คือ
คุย
คุยอ่ะเป็นงานที่เราคุยกันเยอะมากเพราะเราก็แบบ
สักนิดนึงได้ไหมว่าแบบว่าจะได้เจออะไร
เฮ้ย
ใบ้หน่อยใบ้ใบ้หน่อย
สิ่งที่บัสไม่เคยทำมาก่อน
อันแน่
ใครที่พอจะใบใบให้พี่ได้
มีใครแปลงร่างไหม
ผมบอกแล้วว่า
spoil แล้วแบบจะหลุด spoil ให้พี่เลยอะ
เป็นสิ่งที่บัสไม่เคยทำมาก่อนครับ
โอ้ไม่คือขออีกสอง keyword ได้ไหม
สอง keyword
เออ
สอง keyword เนี่ยอันนี้เลย
อะไรนะ
สอง keyword ไง
เลยเหรอ
จริง
อ๋อ
ข้างหลังข้างหลังเขาบอก
อ๋อ
ให้จินวุก spoil
อ่ะจินบุ๊กไปเบาๆนะเอ้ยคนนี้ต้องเบาๆนะพี่คนนี้เขาเดี๋ยวนี้เขาหนักกว่าพี่เราแล้วเนี่ยคนเนี้ย
ขอหน่อยขอหน่อยจินวุก
spoil BUS Day ครับ
เออ
ใช่
อ่า
ก็จะเป็นวันที่แบบว่าเราจะได้ทำอะไรที่แปลกใหม่กับ BUS ก็จริงๆในแง่การ performance อะเราเคยทำหลาย ๆ แบบมาแล้ว
อ่า
ก็มีแบบไหนที่เรายังไม่ทำก็เดากันไม่ยากหรอกครับ
เหมือนเดิมได้เลยเมื่อกี้
ไทยสรุปให้กินให้หน่อย
สรุปก็คือ ถ้าใครอยากรู้ว่า spoil หรือว่าอยากรู้ว่าเซอร์ไพรส์เป็นยังไงนะครับผมวันที่หกวันที่เจ็ดนะครับผมเจอที่ศูนย์สิริกิติ์ครับ
อ่า
เอเอมีเซอร์ไพรส์ไหมลูก
มีอยู่แล้วครับก็ถ้าเพื่อนมีเซอร์ไพรส์ผมมีเซอร์ไพรส์เหมือนกัน
เออ
ถ้าถ้าเพื่อนมีเซอร์ไพรส์เอบอกเอก็มีเซอร์ไพรส์เหมือนกันครับ
มีเซอร์ไพรส์เหมือนกัน
เดี๋ยวผมว่าผมว่าอย่างนี้ดีกว่าหมายถึงว่าเดี๋ยวเราเราเจอกันอีกใช่ไหมพี่เดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าเจอกันเดี๋ยวมันจะค่อยๆออกมาทีหน่อยทีหน่อย
ทีหน่อยทีหน่อย
แล้วพอพอใกล้หกเจ็ดปุ๊บเดี๋ยวมันจะมาเลยว่าตอนเนี้ยมันอีกเดือนนึงฮะมุกตอนนี้ไปปุ๊บแล้วมันจะแบบเร็วไป
รอบหน้าเดี๋ยวพูดเหมือนเดิม
ตบัตรตบัตรจอง
ไม่รอบหน้าเราค่อยๆออกมา
จองได้ตอนไหนบัตร
สาม
วันที่สามวันที่สี่เดือนหน้า
สามรอบสามรอบ membership ครับสี่รอบทั่วไป
สามสี่อะไรลูก
October
ออกออก October
twenty twenty five sixty eight ครับผม
กดให้ทันนะกด
สองห้าหกแปด
ฝากบอกพี่อาร์ตหน่อยว่าแบบว่าวันนี้จะกดบัตรต้องเตรียมตัว
เขา กลัวว่าจะกดไม่ทันเออเพราะว่าแบบ
เชื่อผมว่าทันจริง
ทันครับ
ครูมีคาถาไหมลูก
ขอคาถากดบัตรให้ไวๆ
ขอเอเอไปแล้วขอครูหน่อยมีคาถากดบัตรไหมลูก
อ่าก็คือเอ่อกำเงินให้แน่นครับผมจะได้พร้อมตลอดเวลา
กำเงินให้แน่นแล้วให้พร้อมตลอดเวลา
อ๋อ
อย่างนี้เขาสกงสแกนแล้วเขาสแกนแล้วเขาไม่กำแล้ว
เขาไม่กำเงินแล้ว
ไม่เผื่อคุณไป
จับโทรศัพท์
หน้าเซเว่นอีเลเว่นไง
อ๋อ
คุณไม่รู้หรอว่ามันมีวิธีหลาย ๆ แบบนะ
อ่าอ่าอ่า
ครับผม
อ่ะอีกอย่าง Happy Birthday ย้อนหลังนะคะคุณไทย
ขอบคุณครับ
เท่าไหร่นะยี่สิบสาม
ยี่สิบเอ็ดพอพี่ ถ้าถ้ายี่ถ้ายี่สิบยี่สิบสามยี่สิบสามนี่ครับ
ขอยี่สิบเอ็ด
ไปก่อนเลย
ไม่เป็นไร
เลย
แล้วระยะของ
เอาผมผมอยู่ตรงนี้เลย
ยี่สิบสามนี่ยี่สิบสามของคนนี้ของคนนี้
ยังผมยังไม่ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนนั้นยี่สิบสามตอนปลายปี
เฮ้ยตัวนี้ยี่สิบสามเหรอ ไม่แล้วอะไรยี่สิบสามเหรอ
นี่ไงยี่สิบสามแล้ว
โอ้ my god
แหม เราได้ฉลองด้วยกันอยู่นะ อะไรเนี่ย
พี่ไทยยี่สิบเอ็ดเป็นไงเราได้รับความรักจากคนเยอะมากเลยครับ
ได้รับเยอะมากครับผมแล้วก็เออเป็นคือปีที่แล้วต้องบอกว่าปีแล้วตอนที่ผมอายุ ยี่สิบ
เออ
คือผมผมอยู่ที่สเปนตอนนั้น คือเหมือนว่าไปไปไปกับพี่ยง
อืม
ใช่ไปทำงานแล้วแล้วที่นั่นก็เลยแบบไม่ได้ไม่ได้มาอยู่ที่ไทยวันเกิด
เออ
อะไรอย่างงี้ก็มีพี่ยงให้ไปเดย์ผมคนเดียวอะไรอย่างงี้แล้วก็พอวันนี้ได้มาอยู่ที่ไทยแล้วก็รู้สึกว่าเออตื่นเต้นเพราะว่าไม่เป็นครั้งแรกอะที่เป็นบัสแล้วก็ได้ Happy Birthday แล้วก็ได้แบบ
มีพี่ยงแฮปนี่ก็พิเศษอยู่นะ
อ่าพี่ยงแฮป
แฮป
แฮป
ครับ
ได้ของขวัญจากเพื่อนๆหรือยังคะ
เอเอครับคนเดียวเลย
เฮ้ยแล้วเค้กเคิร์กอะไรที่แฮปอ่ะ
ไม่ฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อน
คนคือยังไง
แป๊บนึงครับแป๊บนึงพอเมื่อกี้พูดว่าของขวัญใช่ไหมเอเอคนเดียวปุ๊บของขวัญเค้กเนี่ยก็คืออีกคนที่เหลือให้เค้กผม
เว้นวรรคเว้นวรรค
เว้นวรรคนานไปหน่อย
เพื่อนยกเค้กมาเราอยู่ไหนนะลูก
เค้กเป็นเออเขาเรียกอะไรนะเขาเขา
ไม่ตอนยกเค้กมาคุณแบบว่าคุณแบบว่าคุณออกไปอยู่ข้างนอกไง
เออไปไหน
ผมรู้ไงว่าเขาจะเซอร์ไพรส์ผม
ก็เลยวิ่งหนี
ก็เลยเซอร์ไพรส์กลับ
ซ้อนแผนอีกทีหนึ่ง
อ๋อใช่เปล่า
ใช่
เขาวิ่งออกกระจกแบบห้องเต้นครับ
วิ่งออกกระจก
แล้วก็วนเข้ามาอีกทางเข้าอีกรอบ
แล้วเพื่อนบอกไหมอ่ะแบบว่ายกเค้กมาแล้วเจ้าของ
เออ
ไม่อยู่
เขาก็เลย
ผมก็เลย happy birthday พี่ฮาร์
เขาก็เลยแต่งหน้าผมด้วยเค้กไปหน่อย
เออ
ก็คือให้ของขวัญคนเดียวคือเอเอ
ใช่
คนอื่นไม่มีแล้วเหรอคะ
ผมผมให้ให้หอมเข้าไปครับ
ให้หอม
เข้าไป
ไม่แต่ว่าเอาจริงวันเกิดของขวัญที่ดีที่สุดคือ ผมว่ามันคือแบบว่าความอบอุ่นที่ให้กันหมายถึงว่าแบบว่าไม่ต้องให้ของก็ได้แต่ว่าถ้าเราแบบว่า เออใช่อะไรอย่างเงี้ยกินข้าวด้วยกันอะไรอย่างงี้ผมว่าแบบดีสุดละ
พูดดีนะพี่ไดพูดดี
แน่นอนอะไรนะครับ
ได้ของพี่ไทยหมดแล้ว
เอ๊ะ
คนได้ของพี่ไทยไป
ก็ก็ก็นั่นแหละครับผม หอมหมาหอมแม่อะไรอย่างงี้
ล่าสุดคุณคนกับปูไปก่อเรื่องไว้ที่มิลาน
เออ
มิลานความหล่อมันกระแทกตากระแทกใจ
นิดหน่อยครับนิดหน่อย
นิดหน่อย
ปราด้า
อ่ะน้องภูเชิญหน่อย
ภูเชิญหน่อย
พี่ภูพี่ภูพี่คุณคนเชิญนะคะ
ลุกลุกเปิดอกนี่มายังไงคะ
อ่ะน้องภูก่อน
ลมมันแรงครับ มันปลิวครับผม
อ๋อ
ก็เลยไม่ได้ตั้งใจครับผม
ทำไมมิลานมีที่ไทยไม่มีอ่ะ
เพราะว่าที่ไทยเอ่อลมไม่แรงเท่าที่นั่นประเทศเขามันลมแรงนิดนึงครับผมลงเครื่องไปแล้วก็ผมปลิวเลยครับ
คุณผลละลูกคุณผล
ครับก็ตื่นเต้นนะครับไปคือไปงานเขาใหญ่แล้ว ได้เจอศิลปินที่ตัวใหญ่เหมือนกัน เราก็ไปทักทายไปคุยบ้างอะไรก็ตื่นเต้นดีครับ จริงขอบคุณแบรนด์ด้วยที่พาพวกเราผมและน้องภูไปด้วยครับผมจริงๆขอบคุณมากครับ
ได้เจอประสบการณ์อะไรพิเศษพิเศษไหมครับที่แบบไม่เกินฝันเลยอะไรอย่างเงี้ย
คือเอาจริงก็การแบบว่าไปแล้วเจอพี่ๆศิลปินที่เขาบอกเบอร์ใหญ่มากๆเราแบบว่าคืออย่างเช่นอ่าแบบอย่างแรกพี่พี่เอเนเพ่นครับเจอแล้วได้ได้แบบว่าทักทายได้คุยกันบ้าง แล้วก็พี่คาริน่านี่ก็ตอนแนะนำตัวกันก็ได้คุยได้แบบว่า บอกเขาว่ามาครั้งแรกนะอะไรพี่เขาก็บอกว่าเฮ้ยตื่นเต้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยได้ได้แลกเปลี่ยนกันเราก็เราก็เขินครับใช่
พี่เต้ยพี่เต้ยพี่เต้ย
พี่เต้ยด้วยก็
พี่เต้ย
พี่เต้ยนี่เป็นเรียกว่าเป็นพี่สาวเลี้ยงดูพวกเรามาทั้งสามสี่วันที่ไปด้วยใช่ใช่
พี่ปูเราเจออะไรที่แบบว่าเซอร์ไพรส์แล้วแบบประทับใจมากๆเลยไหม
ไอซ์แล้วก็ประทับใจเอ่อว่าน่าเป็นการเจอสังคมใหม่ๆครับผมเพราะว่าตื่นเต้นครับหมายถึงว่าเจอคนเยอะแยะ แล้วก็เจอทางสื่อต่างประเทศด้วยครับปกติก็จะเรียกว่าเจอสื่อไทยเนาะเราจะคุ้นชินกับการที่เราอยู่บ้านเราเจอสื่อไทยแต่ว่าพอไปที่นั่นเราเจอสื่อต่างประเทศที่แบบโอ้ตื่นเต้นเหมือนกันเวลาเขามีคำถามมาแล้วก็มีลกๆบ้างช่วงแรกแต่ว่าก็ยังดีที่หมายถึงว่าเออมันต้องมีสติประมาณนึงครับผมก็ต้องแบบเตรียมเตรียมความรู้เกี่ยว กับแบรนด์อะไรประมาณนี้
ปีนี้ยังติดตาม BUS อีกทั้งปีเลยเนาะ BUSSING ยังอยู่เนาะ
อยู่ครับ อีกยาวๆเลยครับซิ่ง
ฝาก BUSSING แล้วฝากคอนเสิร์ต
ครับ
เป็นตัวแทนฝากครับพี่พีไหมคะ
เออได้ครับ ไม่ผมอยู่อย่างนี้ได้ได้ยินไหมครับนี้
ได้ยินครับผม
ก็ฝากอะไรนะฮะ
เหมือนเหมือนจะพูดได้แล้วเมื่อกี้
ให้พี่เน้นฝากคอนเสิร์ต
อ่ะไป
ผมก็ฝาก BUSSING Japan นะครับผมเป็นรายการวาไรตี้ที่ BUS ที่สองคนเนี่ยไปเที่ยวด้วยกันที่ญี่ปุ่นนะครับ อย่างที่ชื่อมันบอกนะครับผมแล้วก็เราได้ไปทำอะไรอีกหลาย ๆ อย่างตอนนี้ อี พี เท่าไหร่แล้วเพื่อน
เก้า
เก้าแล้วครับผมว่าน่าจะมีอีกหลาย อี พี เลยเพราะว่าเรายังไปกันอีก ยังไปกันอีก
เยอะ
ใช่ก็ฝากทุกคนติดตามครับผมคิดว่าน่าจะเป็นวันพฤหัสของทุกคนเป็นวันที่ดีได้มากขึ้น เมื่อทุกคนไปเจอเราที่ BUS BECAUSEOFyouishine หนึ่งทุ่มวันพฤหัส
ครับ
ครับเราใกล้จะล้าน sub แล้วนะครับ
ครับผม
อ่า
คอนเสิร์ตพี่เน้นมาฝากคอนเสิร์ตซื้อบัตรเมื่อไหร่คอนเสิร์ตจะมีเมื่อไหร่ครับ
อีกรอบไปครับ
ไม่ไม่ต้องคุยคนเดียวนะครับรอบรอบนี้คุยรอบนี้มีไมค์ให้คุณนะครับ
หรือว่าอยากเอาไมค์ไปยืนถือพูดคนเดียว
Happy BUS Day ครับ The Sophomore ขายบัตรแล้ววันที่ สาม สี่ นี้ แล้วก็คอนเสิร์ตวันที่ หก เจ็ด ธันวาคมที่ศูนย์เศรษฐกิจก็ไม่อยากพูดเยอะรอดูครับ
พี่เน้นจะตัดผมไหมลูก
อ่าอันนี้ยังไม่มี plan แต่ว่าเมื่อวานเพิ่งลงรูปผมสั้นไปรูปเก่าเพราะช่วงนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายรูปเท่าไหร่ก็เลยก็เอารูปเก่ามาลง
อ่ะโอเคนะคะ
ขอบคุณครับ
ฝาก cover ของเราด้วยนะฝาก cover ของพวกเราด้วยนะครับ
มามาเข้ามาเข้ามาเข้ามา
เรียงไหมล่ะไม่ได้สั่งแล้ว
เข้ามา
ไม่รอดนะ
ยืนเรียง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 มา
ให้พี่เรียงได้เลย
ครับมีมีมีอยู่ครับ
ยืนเรียงยืนเรียงเพื่อนเพื่อนยืนเรียงมา
หน้ากระดานแถวเดียว
ต้องพอแล้ว ลูกซ้อนไหล่กันได้ไหม
ตอนไหร่ตอนไหร่
เอ๊ะต้องซ้อนด้วยปะเอ๊ะต้องซ้อนฝั่งนี้ เราจะมาสองคนนะ
มองกลางมองกลาง